เปิดตัวเลขค่าเลี้ยงดู ไมค์ พิรัชต์ให้แม็กเวลล์สูงถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านต่อปีเลยล่ะค่ะ ดราม่าหนักมากๆ หลังพระเอกฮอตอย่างไมค์ พิรัชต์ยื่นคำร้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลางขออำนาจปกครองบุตรร่วมกับซาร่าเพื่อขอให้ศาลพิพากษาให้เป็นบิดา โดยชอบด้วยกฎหมายของลูกชาย ขณะที่ซาร่าเองก็ขอคัดค้าน เนื่องจากว่าทางด้านซาร่าเป็นคนดูแลลูกชายมาตลอดตั้งแต่คลอดค่ะ โดยทางด้านหนุ่มไมค์ พิรัชต์นั้นมีจุดประสงค์ไม่ได้อยากจะเป็นพ่อแค่การจ่ายเงิน แต่ว่าอยากจะมีส่วนในการเลี้ยงดูลูก และมีส่วนในการตัดสินใจในอะไรหลายๆอย่างของลูกได้ ทั้งนี้ในแง่ของกฎหมาย หากทางไมค์ พิรัชต์ได้เป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายแล้ว ก็จะต้องมีการตกลงร่วมกันกับทางด้านของฝั่งซาร่าในเรื่องของค่าอุปการะเลี้ยงดู โดยจะเป็นใครจ่ายจะต้องจ่ายกันคนละครึ่ง หรือว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะรับผิดชอบ เด็กจะเรียนที่ไหน อำนาจการปกครองจะเป็นของใคร จะเป็นของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือว่ามีอำนาจการปกครองร่วมกันเป็นแบบนี้ค่ะ โดยนั้นทีมงานเราก็ได้มีการเผยข้อมูล หนุ่มไมค์ พิรัชต์จ่ายเพื่อดูแลลูกชายสุดที่รัก อย่างน้องแม็กเวลล์ก็มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ในส่วนแรกค่าเทอมของโรงเรียนนานาชาติจังหวัดกรุงเทพ ปีละ แปดแสน บาทค่ะ ค่าคนขับรถซาร่าและแม็กเวลล์ก็ตกปีละ สองแสนห้าหมื่น บาท ค่าใช้จ่ายของลูกเดือนละ สามหมื่น บาท รวมหนึ่งก็ปีละตกประมาณ สามแสนหก ค่ะ ค่าพี่เลี้ยงก็ปีละ สามแสน บาท คอนโดหรูในจังหวัดกรุงเทพ อยู่ฟรีเป็นของครอบครัวไม้รวมถึงค่าใช้จ่ายทางด้านไมค์ พิรัชต์เอง ส่งเสียเลี้ยงดูลูกชายตกปีละ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ทางด้านผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าหนุ่มไมค์ พิรัชต์และซาร่าจะมีการนัดไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางค่ะ เรื่องนี้จะมีความเคลื่อนไหวยังไง หากมีสิ่งใดอัปเดตเพิ่มเติมเราจะรีบนำมาให้ทุกท่านได้รับฟังก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ